สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้ว ทำเองกินเองกับแม่มิวค่ะ วันนี้จะชวนมาทำเค้กไข่ใบเตยสูตรทำในหม้อหุงข้าวง่ายๆนะคะ ใครที่ไม่มีเตาอบหม้อทอดไร้น้ำมันหม้ออบร้อน เดี๋ยวมาทำด้วยกันหรือว่าใครมีเตาอบก็ทำได้เหมือนกันเลย เนื้อที่ทำออกมาได้วันนี้เนื้อนุ่มฟูแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญเลยใครที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่มิวก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของแม่มิวกันนะคะ มาเริ่มขั้นตอนแรกเลย ให้แยกไข่แดงกับไข่ขาวออกจากกันให้หมดก่อนวันนี้จะใช้ไข่ทั้งหมดหกฟองแม่มิวใช้เบอร์สอง ถ้าใครใช้เบอร์สามแล้วก็เบอร์หนึ่งก็ใช้ในปริมาณที่เท่ากันได้เลย แต่ถ้าใครใช้เบอร์ศูนย์แนะนำนะคะ ให้ลดหนึ่งฟอง ใช้เบอร์สี่ให้เพิ่มอีกหนึ่งฟองค่ะ พอเราแยกเสร็จแล้วหาฝามาปิดไข่แดงก่อนนะคะ ตัวผิวไข่แดงเขาจะได้ไม่แห้งนะ เสร็จแล้วก็มาเตรียมขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ให้อุ่นน้ำมันพืชนะคะ บนเตาแก๊สให้เขาอุ่นๆ หรือว่าใครมีไมโครเวฟก็อุ่นนะคะ สักประมาณ สามสิบ วินาทีให้เขาแค่พออุ่นๆค่ะ จากนั้นก็ร่อนในส่วนของของแห้งลงไป วันนี้จะใช้เป็นแป้งเค้กของตรากิเลนแดง ใครใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยผงฟู ร่อนลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่เกลือป่นลงไป หนึ่งหยิบมือหรือว่าครึ่งหนึ่งของ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา หรือ หนึ่งส่วนแปด ช้อนชาค่ะ ใช้ตะกร้อมือนะคะ คนให้ส่วนผสมทั้งสองอย่างจับตัวพอเข้ากันก่อนค่ะ พอเข้ากันประมาณนี้ก็ใส่น้ำใบเตยคั้นสดนะคะ ลงไปเลย ใบเตยนะคะ ใช้ประมาณ แปดถึงเก้า ใบล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ใส่น้ำลงไปสักหนึ่งถ้วยตวงนะคะ คั้นออกมาให้ได้ หนึ่งส่วนสาม ถ้วยตวงค่ะ แล้วก็นำมาผสมกับตัวแป้งแบบนี้ คนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ในส่วนของใบเตยอย่าใช้เยอะเกินไปไม่งั้นจะเหม็นเขียวนะคะ พอเข้ากันแล้วก็ทยอยใส่ไข่แดงที่เราแยกเมื่อกี้นะคะ ไปทีละสองฟอง แล้วก็คนผสมให้เข้ากันนะคะ จนไข่หมดเลยค่ะ พอผสมไข่แดงจนหมดกับตัวน้ำแป้ง คนให้เข้ากันดีนะคะ ได้ประมาณแบบนี้ ก็หาฝานะคะ มาปิดพักเอาไว้ แล้วก็ไปเตรียมขั้นตอนการตีเมอแรงต่อเลยค่ะ บีบน้ำมะนาวสดลงไป หนึ่ง ช้อนชา ใครมีครีมออฟทาทา ใช้ในปริมาณที่เท่ากันได้เลยนะคะ จากนั้นก็ใช้เครื่องตีไฟฟ้าสปีดสาม ตีจนขึ้นฟองหยาบๆก่อนค่ะ พอขึ้นฟองหยาบๆแบบนี้นะคะ ก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป แบ่งใส่น้ำตาลทรายเป็นสามครั้ง แต่ละครั้งห่างกันที่ สามสิบ วินาทีนะคะ อย่าใส่ทีเดียวนะ ตีจนเราพอรู้สึกว่าน้ำตาลละลายดีแล้วก็ค่อยใส่ทยอยใส่นะคะ จนหมดเลยค่ะ ถ้าใครไม่มีเครื่องตีไฟฟ้าแบบแม่มิวนะคะ ใช้ตะกร้อมือในการตีได้ แต่ว่าอาจจะใช้เวลานานประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็อาจจะเมื่อยแขนนิดนึงนะคะ แต่ว่าใช้ได้เหมือนกันค่ะ พอเราใส่น้ำตาลทรายครั้งสุดท้ายนะคะ ตีอีก สามสิบ วินาที แล้วก็ปรับใช้สปีด ห้า หรือว่าความเร็วสูงสุดนะคะ ในการตีต่ออีกประมาณ สอง นาทีครึ่งถึง สาม นาที จนตั้งยอดอ่อนค่ะ เรียบร้อยก็ได้ตั้งยอดอ่อนประมาณแบบนี้นะคะ นำไปผสมกับส่วนแรกที่เราพักเอาไว้เลยค่ะ แบ่งมือแรงเป็นสามส่วนด้วยกัน ค่อยๆผสมทีละส่วนนะคะ ใช้ไม้ไผ่หรือว่าตะกร้อมือก็ได้ค่ะ คนผสมในทิศทางเดียวกันอย่างเบามือ ไม่แรงแล้วก็เร็วเกินไป ไม่งั้นจะมีผลต่อโครงสร้างของเนื้อเค้กนะคะ ขั้นตอนการตีมือแรงถ้าใครตีนะคะ ไม่ตั้งยอดหรือว่า ตั้งยอดแข็งเกินไปหรือว่าอ่อนเกินไปนะคะ ก็จะมีผลทำให้ตัวเค้กเวลาที่อบเสร็จจะทำให้ยุบตัวลงเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ตีตัวมือแรงนะคะ ให้ตั้งยอดอ่อนพอดีค่ะ พอเราผสมให้เข้ากันดีทั้งหมดแล้วนะคะ ก็นำไปเทใส่หม้อหุงข้าวได้เลย ให้รองด้วยกระดาษไขหรือว่าถ้าใครไม่มีก็ให้ทาน้ำมันหรือว่าเนยที่ก้นหม้อก่อนค่ะ เกลี่ยให้หน้าเสมอเรียบสวยงามก่อนนะคะ หม้อหุงข้าวที่แม่มิ้วใช้วันนี้เป็นแบบดิจิตอลนะคะ ขนาดที่ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะ ถ้าใครใช้เล็กกว่านี้ก็จะได้ก้อนเค้กที่หนาขึ้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็หุงกดหุงข้าวแบบปกติเลยนะคะ สองรอบนะ สุกแล้วนะคะ อันนี้คือหลังจากที่กดหุงรอบที่สองแล้วนะคะ ก็ยกออกมาจากหม้อแล้วก็นำออกมาเลยค่ะ ใช้ไม้พายแซะขอบๆนิดนึง เพราะว่ามันจะติดหม้อนิดนึงนะคะ ถ้าใครมีเตาอบนะคะ หม้ออบร้อน หม้อทอดไร้น้ำมัน สูตรนี้นะคะ ใช้อบได้เลยนะคะ อุณหภูมิเดี๋ยวแม่มิ้วจะขึ้นไว้ที่หน้าจอแล้วก็ใต้คลิปให้อีกทีหนึ่งนะคะ นี่เลยนะ สีสวยกำลังดีนะคะ เดี๋ยวตักแบ่งเป็นชิ้นๆนะคะ ขนาดได้ตามชอบเลย มีดต้องคมๆนะ ของแม่มิวก็ไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะคะ เราก็ค่อยๆตัดนะคะ นี่เลยกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ จะมีกลิ่นหอมใบเตยอ่อนๆ แล้วก็ตัวเนื้อของเขาทำออกมา เนื้อไม่แฉะเนื้อนุ่มนะคะ ฟูนะคะ นี่เลยเดี๋ยวดูเนื้อนะคะ นี่เลยนะคะ ยังไงก็ลองไปทำกันดู สูตรนี้อร่อยนะ ถ้าทำเตาอบยิ่งได้เนื้อที่ดีกว่านี้นะคะ ยังไงก็ลองไปทำกันดู ใครทำได้แบบไหน ก็มาเม้นบอกแม่มิ้ว ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ